ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมนายพูน ก็กราบทูลบังคม ก็พระบรมบัญชาทุกรนพระต้อยพระองค์ทรงตรัสมีพระดำรัสกันเหล่าความท่ามห้าตัวผมพูนนายจะถวายชีว่ารับตั้งเถิดหน้าอย่าได้เกรงใจ โอ้ไม่ธรรมดาในวันนี้มาเป็นบทเป็นกลอนนายพูน โอ้ มาเล่นงานคืนนี้มีศิลปินนั่งรุ่นปีและไล่กันนะคืนนี้อ่า ไม่มาเป็นบทไม่มาเป็นกลอนบัตรที่คนตายเลย โอ้นี่มีนักกลอนอ๋อมีนักกลอนไล่คน เจ้าภาพกับอาจารย์ กงผมก็คือนั่งอาจารย์เจตมิลา นี่แกก็เป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนแล้วก็อาจารย์ของอาจารย์อีกทีนั่นก็คือนั่งอาจารย์ โชคชัยโซนกรินทร์วัดดีฐานก็มา นี่ทีมงานเชียงตะลุงก็มา อ๋อทีมงานเสียงตะลุงก็มากับเนี่ยนั่งใจปอมาใต้ตำป่าไปลงจองยูทูบประตุมศิลป์สตูดิโอ นั่งชายพ่อก็มากับนั่งชายพ่อก็มา นั่งเดียผ่อนสิ้น อ่า หนูนั่งนองนนที่ใจก็เดินทางมาให้กำลังใจเพราะฉะนั้นเราไม่มาเป็นบทไม่มาเป็นบทไม่มาเป็นกลอนบัตรที่คนไปเอากัน คือวันนี้เราจะให้นายพูนเนี่ย นำจดหมายฉบับหนึ่งไปมอบให้กับท่านโยคีดาบส จะให้นายพูนนี่นำจดหมายฉบับนี้ เออนำจดหมายฉบับนี้ไปมอบให้กับท่านโยคีดาบส ใช่ เพราะว่าเราจะต้อง ส่งเจ้าฟ้าชายสุริยาไปศึกษาความรู้ที่สำนักของท่านโยคีดาบสไง ในการเดินทางครั้งนี้ไม่มีปัญหาไปเจ้าค่ะ
แล้วก่อนที่จะเดินทางนายพูนมีอะไรที่จะฝากกับเราบ้างหรือเปล่า
ก่อนเดินทางกับผมก็ควักจักจิ้งกับ ก็ควักกูยิ่งกับลูกกลางลัง ก็เจ๊ก็พึ่งเปียเมียผมก็ไม่ตังม่อมพอโยลังก็ช่วยเสียให้กัน อ๋อเมียนายพูนนี่เล่นแชร์ด้วยอ๋อเมียผมเล่นแชร์ครับ มือละเท่าไรมือละพัน เล่นแชร์นี่มือละหนึ่งพันมือละพันมันเล่นหน้ามือห้าพันเลย เรื่องที่ไม่มีปัญหาเราเราจะดูแลแล้วก็จัดการให้เป็นอย่างดี 这个ดีไม่ใช่มีแต่กาแก้เหลาเลยครับ แล้วมีค่าอะไรอีกก็กายใจใจในครัวเรือนลุยเม็ด มีค่าใช้จ่ายในครัวเรือนด้วยกับค่าใช้จ่ายในครัวเรือนไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าเน็ต ค่าไฟค่าเควด ค่าเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจต ค่าตู้เย็นตู้เย็น ค่าโจ้คว้าโจ้เควด ค่าป้อนตู้ป้อน ช่วยแล้วนั่งใจปอเออ ป้อนตู้แล้วป้อนอะไรอันนี้ ผ่อนตู้และผ่อนอะไรนายพูน ผ่อนตู้และผ่อนอะไร ป้อนตู้ป้อนเตียงไปเอากัน ไอ้ว่างไปแม่มือ เออ
ทีนี้ในการเดินทางครั้งนี้เนี่ยนายพูนจะต้องเดินทางไปสิบสี่จังหวัดภาคใต้
อ๋อทิพเต้จังหวัดภาคใต้ไม่เป็นปัญหา เพราะว่ากลากระหม่อมเคยไปอยู่แถวนั้น สิบสี่จังหวัดภาคใต้นะนายพูนกับกลากระหม่อมเคยไปอยู่แถวนั้น อ่าไม่ว่าจะเป็นปัตตลุงปัตตะเลด อ่าจงกล้าจงเกรด นาคอนนาเกต จุราชจุเรศ จุมปอนจุมเป็ด จ้าตูนจ้า ช่วย มาติดนี่แล้วเหลาหยัดผม
สตูลและอะไรนายพูน
จ้าตูนกลากระหม่อมไปอยู่ไล่ปีไปเอากัน
เก่งนี่นายพูน
นะโอ้ผมเรื่องที่ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
แล้วตอนนี้ประเทศไทยของเรานี่มีปัญหาอะไรบ้าง
ตอนนี้ประเทศไทยของเรา ปัญหาที่ประสบในตอนนี้คือปัญหาเกี่ยวกับโรคระบาด
ปัญหาเกี่ยวกับโรคระบาดกับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคโควิด ที่เข้ามาส่งผลกระทบในประเทศไทย
อ๋อนี่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคโควิดกับโรคโควิด สิบเก้า
เออ อาชีพศิลปินพวกเรา มีผลกระทบเพราะว่างานแสดงก็ยกเลิกกันลุยเม็ด
ศิลปินนี่งานโดนยกเลิกกันเยอะเลยใช่ไหมนายพูน
กับตุกยกเลิกปีแล้วเดือนมีนาเดือนเมษาช่วงนี้ ถือว่าเป็นช่วงงานกลุ่มศิลปินตุกยกเลิกตั้งเม็ดเลย นี่ก็มีผลสร้างความลำบากเพราะว่าไม่รู้เขาอีทำอะไร อันไปทำเกษตรกรก็ไม่ได้ไปเอากะ
ทำเกษตรกรนี่เป็นยังไง
เกษตรกรตอนนี้อีเป็นเกษตรตายก่อนแล้ว
ทำไมเกษตรกรจะต้องเป็นเกษตรตายก่อนล่ะนายพูน
สาเหตุที่เกษตรกรจะต้องเป็นเกษตรตายก่อน เพราะเนื่องจากว่าสินค้าเกษตรกรรมนี่มันแพ้สินค้าอุตสาหกรรม
สินค้า เกษตรกรรมนี่มันแพ้สินค้าอุตสาหกรรมยังไงหรือนาย
พูนผมไม่เล่าให้ฟัง สมมติว่าเราปลูกผักปลูกลีปลี อ่า เราปลูกปลักปลูกหัวมัน วันนี้เราเก็บวันเย็นต้องเอาไปก้านในลาดก้านเม็ด เพราะถ้าว่าเราเก็บต่อไปมันจะหนาวมันจะเสีย แต่ว่าสินค้าอุตสาหกรรมนี่ วันนี้ใกล้ไม่ได้แต่ว่าต่อเจ้ายังใกล้ได้ ต่อเจ้าใกล้ไม่ได้ต่อรือยังใกล้ได้ ทีนี้สมมติว่าปีนี้ใกล้ไม่ได้แล้วปีหน้าก็ถือว่ายังใกล้ได้เลยอ่า อันสินค้าอุตสาหกรรม ซึ่งยิ่งนานวันราคามันก็ยิ่งสูงขึ้นครับ อ๋อสินค้าอุตสาหกรรมนี้นานวันมันก็ยิ่งราคาสูงขึ้นครับนานวันมันยิ่งสูงขึ้น เออเนี่ยเป็นจริงเตเปรก เออ และนายพูนเนี่ยตอนนี้เป็น ข้าราชการเนี่ย แต่เวลาว่างเราก็เห็นนายพูนเนี่ยไปนั่งกินเหล้าอยู่ เราเห็นนายพูนไปอยู่แต่กับพวกคนเมาคนเมาเนี่ยอ๋อ คนเมาแต่กล้าก็ม่อมปบก็จริงแต่ว่าคนเมาคนนี้แกเป็นคนเมาแต่ว่าใจตึงพึงได้ นายพูนรู้จักใครล่ะคนเมาอ๋อคนเมาก็คือตาก้อยกันกับตาก้อย อ๋อกับตาไข่นี่นายพูนรู้จักกันดีอ๋อผมรู้จักกันดีอ่า เรื่องคนแถวนี้ก็เรียกว่าบังก้อยอ่ะ อ๋อบังไข่นั่นเออแกเป็นคนเมาก็จริงแต่ว่าเป็นคนเมาใจตึง เอ็นบเอ็นบังก้อยเล่งไหวง่ายการาดนั่งจักปั่นช่วยไอ้ไหนนั่งเสียกามันรถลบปัตตะลุง ลุงเคยว่ากับลุงเคยว่าไม่โรมาแล้วไม่แต่ว่า ต่อเดี๋ยวไม่นานก็ลุงเคยเอาเบียร์มาไหนนั่งจักปั่นนะ ไปอย่างนั้นครับ เออนี่วันนี้ก็ต้องก็ขอบคุณนะครับหลายๆคน ทีมงานของคณะเจ้าภาพอ่า แม่ครัวก็ทำกับข้าวกินร้อยได้ที แม่ครัวกับแม่ครัวก็มี ทีมงานของลุงกิจ อ่า ลุงกิจก็เป็นว่าตอนเลิกกันว่ายีปัดก้าวปัดนายโบลูกกูนั่งได้กินกันเนี่ยว่า ลุงคิดว่ากับลุงคิดว่ายีปัดก้าวปัดไงโบนั่งได้กิน อ่าถึงการนาเจ้ากรรม วรรณรัตน์ ในเครือของสุวรรณรัตน์กับในเครือของสุวรรณรัตน์นี่ก็มีหลายๆคน อ่า จึงกันนี้กับข้าวก็ทำกินดีแต่ถ้าขาดคนหุงข้าวก็ไม่ได้แล้ว ใครเป็นคนหุงข้าวอ่ะคุณปีประเสริฐตองแก้วครับ คุณพี่ประเสริฐตองแก้วกับคุณพี่ประเสริฐตองแก้วเออ ร้อยไม่ความว่าจะดูแลเรื่องงานนะครับโบกันนานั่งอ่าไล่ไล่ไล่คนก็เอ้ยเจอกันไม่หมดเดี๋ยวไปนอง แหล่นั่งกัน ผมจะออกเจอตุกจักตุกจักตุกจัก เออทีนี้ก็ให้นายพูนเนี่ย เดินทางไป ปฏิบัติตามหน้าที่นะ และตอนนี้บ้านเมืองของเรานี่มีปัญหาอะไรอีกบ้างนายพูนที่เราจะต้องแก้ไข ปัญหาที่ต้องแก้ไขคือปัญหาเรื่องความจนไปแล้วกัน ปัญหาเรื่องความจนกับ เราว่าจะไม่นี่ประชาชนความจนเบื่อกันเพียบ ความจนนี่เสมอกันความจนเสมอกัน ไอ้คนเทวารวยก็ยิ่งรวยขึ้นยิ่งรวยขึ้นไอ้โบเตจนก็จนลงจนลง แล้วสาเหตุอะไรที่เป็นอย่างนี้ล่ะนายพูน สาเหตุแกเป็นปัญญาดังจากว่าคนรวยมักจะได้กับคนรวย คนจนมักจะได้กับคนจน อ่า อันมอมพอเล่คนรวยได้กับคนรวยลูกนายพ้นได้กับลูกนายพัน ตำรวจได้กับพยาบาล ครูได้กับครู ถึงนั้นมาเลยพี่น้องชนบท อ่าโบตรงเบ็ดได้โบลักเลนนะ โบโตนกกุมได้โบแบกอน โบกับรถเครื่องรับจ้างได้กับหมอ หมอโรงพยาบาลหมอหนวดนี่ไปเอากัน โบเล่นเก่งได้โบเล่นน้ำมือจนเละที่ แล้วกบกับโบจนก็มันมีแต่จนลงจนลงเลยไปเอากัน ปัญหาเยาวชนนี่ก็มีเยอะกับปัญหาเยาวชนนี่ก็ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญ เพราะว่าเทคโนโลยีนี่เข้ามามีบทบาทในสังคมไทย เทคโนโลยีกับนี่เราไปเรียนแบบของชาติตะวันตก ไอ้เทคโนโลยีนี่ก็บอกแล้วกับว่ามันเป็นดาบสองคม เทคโนโลยีนี้เป็นดาบสองคมเหรอจ๊ะนายพูน กับเป็นดาบสองคม คือถ้าเราจะในทางที่ดีมันก็ดีจะส่งผลประโยชน์ แต่ถ้าว่าเราจะในทางที่ไม่ดีจะก็จะเกิดผลอันตรายมามากมายหลายอย่าง อ่า เตือนนี่ก็บอกแล้วว่าพ่อแม่นี่เป็นประเด็นสำคัญ อ๋อพ่อแม่นี่เป็นประเด็นสำคัญกับเป็นประเด็นสำคัญอย่างยิ่งอ่า บางคนตามใจกับลูกลูกอยากได้ไรเจอไอ้ตั้งปี อ่า อันเด็กวัยรุ่นก็เหมือนกัน เออผมธรรมดารถเครื่องผมไม่ไปโรงเรียน จึงเด็กเจ้าเจ้าก็เหมือนกันเลย
หนุ่ยแต่ไม่ได้ฟีโน่ไม่ได้ไงโฟนหนุ่ยไม่ไปโรงเรียน
ไอ้ฟีโน่กับไอโฟนนี่คืออะไรอ๋ออันอุปกรณ์ตามผู้ว่าก็เลย ไปอย่างนั้นกับ เออจะไม่ก้อนว่างก็วีได้กันอ่า อันตาวินกับใหญ่นี่ว่างอีได้ก็เกี้ยนจดไม้แคว้นโกแมวกันนุกับ ตาต้อยกับใหญ่รุ่นก็ว่างก็อีได้กันทำไมคนก็มีการสู้ก็ตามขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยนี่คนแต่เล็ก ก็จ้างก็จ้อนลูกหลานนักหน้า ไปอย่างนั้นครับ ถ้างั้นก็นายพูนนี่เดินทาง ไปตามตามหน้าที่ของเรานะ แล้วก็มีปัญหาอะไรก็อย่าลืมส่งข่าวมาด้วยเราจะไปช่วยเหลือนายพูนกับ ถ้าปนันกลากระม่อมกราบตาไหว้บังคมลาไปแล้วครับโชคดีนายพูนโชคดีนายพูนพระเจ้าค่ะ